สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Tree Monkey Channel ในช่วงแคสเกมกันนะ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม ที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้เลยนะคะ คือเกม เกม Among Us นั่นเอง มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ กดไปที่ออนไลน์ก่อน กดอันนี้ เฮ้ยไม่ได้ใส่ชื่อนี่ ชื่อ ชื่อของจริงเป็น ทีนะคะ ทีนะคะ ก็กดไฟเกมไฟเกมอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ มันไม่ขึ้นนะทุกคนกดอันนี้ เอาอันนี้แล้วกันกลุ่มโอเคนะคะ เออไม่อยากเป็นตัวสีเขียวเลยอะขอเปลี่ยนสีได้ไหม เอาสีส้มก็ได้อะส้มส้ม เพราะส้มสวยสุดแหละ อันนี้เหรอหมวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยคือส้มของจริงเลยนะคะทุกคนไอเดี๋ยวแบบนึงนะเนี่ยส้มของจริงเลยค่ะทุกคน ส้มจริงๆ เป็นน้องส้มนี่แหละนะคะ เริ่มได้หรือยัง เอ้ามีคนออกไปหนึ่งคนค่ะตอนนี้เหลือแค่เก้าคนอยากเล่นแล้วอ่ะ มีคนชื่อนารูโตะด้วยทุกคนแล้วก็ใส่เป็นนินจาด้วยนะคะทุกคน Gamer Girl ก็มา ตอนนี้สิบคนเหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่ทำไมไม่เริ่มสักทีอยากเล่นแล้วนะ มีคนชื่อลีมีคนชื่อนารูโตะมีคนชื่อบ๊อบเบิลมีคนชื่ออะไรอะ <laughs> มีคนชื่อบีบีเบลอะไรนั่นแหละมีคนชื่อโอเคนี่คือเจ้าของกลุ่มนะคะแต่เขาไม่ยอม เริ่มสักที อุ้ยอันนี้ขึ้นมาทุกคน no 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 เออ ขอโทษทีนะคะทุกคน เฮ้ยเมื่อไหร่จะเริ่มอ่ะเจ้าของเจ้าของค่ะเจ้าของกลุ่มค่ะเริ่มสักทีเถอะค่ะ เธอค่ะเธอค่ะ อยากเล่นจะตายอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่สีเขียวกับสี น้ำตาลนะคะซึ่งเป็นสีที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เฮ้ยมีเชอรี่บนหัวทุกคนคือดี เออเป็นส้มเหมือนเดิมได้ปะ นอกจากหลับตาแล้วก็สุ่มกันได้ปะ โอ้โหสมหน้านี้ทุกคน อันนี้ไม่ได้ลืมตาจริงๆนะคะ เพราะอันนี้เราไม่ชอบเลย มีคนออกไปหนึ่งคนอีกแล้ว โอ้โห ออกไปสองคน สงสัยเราต้องเข้าไอ้อันนี้ใหม่แล้วมั้ง เริ่ม เย้ เริ่มแล้วค่ะทุกคน ยังไม่ทันใส่เป็นคลิปเมนนะคะทุกคน <laughs> ไปทำภารกิจกันนะคะ โอ๊ยโอ๊ย อุ๊ยไม่ไปกับคนนี้ดีกว่า ดูแบบ กดค่ะ อุ้ยมีเพื่อนไปก็ไปค่ะ <laughs> วัดวัดวัด ทำภารกิจนี้เลยจ้ะ ต่อไฟเลย อย่านะ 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 ทำไมคนนี้ดูมีพิรุธอ่ะ ทุกคนไม่เอาดีกว่าค่ะ ไปห้องอื่นดีกว่า แซนเดอร์แมน เอ้ย โอเค ก็มาค่ะ โอเค สีชมพูแจ่มเลย โอ้ย คนนี้ลี โอ้ย รู้สึกกลัวๆหน่อยนะคะ ถ้าตายเร็วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดได้ยินเสียงน้องก็ขออภัยหน่อยนะคะ ต่อไฟก่อนทุกคน เร็วๆๆกลัวโดนคนล่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยอ่ะ โอ้ย เราไปดูห้องวงจรปิดกันเถอะว่ามีคนดูไหม อันไหนคือห้องวงจรปิด security นะคะ เดินมากันเลย เฮ้ย ตัวสีชมพูมาอีกแล้วอะทุกคน เมื่อกี้ตัวสีเหลืองมันดูน่ากลัวนะคะ เดินไปที่ security โอ้ นั่นแหละ โอ้ย โอ้ย ตัวเซเลอร์แมนมาอีกแล้ว ดูกล้องวงจรปิดก่อนนะ ก็กลัวคนข้างหลังนะ ดูแค่นี้ก่อนละกัน ตอนนี้รู้สึกมีคนที่เราสงสัยอยู่หลายคนนะ อุ้ย เออตัวโอเคมาอีกแล้ว ไม่ไว้ใจคนเลย นี่อันนี้มีภารกิจให้ทำนั่นเหรอ งั้นก็ทำ โอ้ย ต่อไฟอีกแล้ว เอาเอาอันนี้ โอ้ย เอาเรียบร้อย เฮ้ยชนะเคยทุกคน วัดมันคืออะไร มันคืออะไร งงค่ะทุกคน เออ งั้นก็เอาเป็นว่าวันนี้เราเล่นตาเดียวก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราชนะแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากดูเล่นเราเล่น Among Us อีกนะคะ และในช่วง แคสเกมกันนะ เล่นเกม Among Us หรือเกมอะไรก็ได้นั่นแหละค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ